มาต่อที่ท่านโอภาสเจนพรหมราชครับ ผู้ช่วยหาเสียงโพสต์เฟซบุ๊กหาเสียงให้ผู้สมัครต้องแจ้งการหาเสียงทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ไหมครับอาจารย์ อ่าไม่ต้องครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าระเบียบในการหาเสียงทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นั้น ระเบียบเขาบังคับ ให้ผู้ที่มีหน้าที่แจ้งก็คือผู้สมัครเท่านั้น ครับก็คือผู้สมัครจะโพสต์ช่องทางไหน นะครับจะโพสต์สื่ออิเล็กทรอนิกส์แบบไหนบ้าง ให้ผู้สมัครมีหน้าที่ต้องแจ้ง นะครับ หรือผู้สมัครไม่มี Facebook เป็นของตัวเองเลยไม่มี TikTok เป็นของตัวเองเลยอาจจะมอบหมายให้นายกอไก่โพสต์แทนอันนี้ก็ต้องเอาชื่อ Facebook ของนายกอไก่ไปแจ้ง เท่ากับว่าผู้สมัครทำเองแต่กรณีที่ ผู้สมัครแจ้งแล้วถามว่าผู้ช่วยหาเสียงเขาก็อยากโพสต์ด้วยหรือชาวบ้านทั่วไปเขาก็อยากโพสต์ด้วยอันนี้ต้องแจ้งไหมไม่ต้องแจ้ง นะครับไม่ต้องแจ้งผู้ช่วยหาเสียงก็โพสต์ได้เลย นะครับชาวบ้านชอบคนไหนรักคนไหนก็โพสต์ได้เลยนะครับยกเว้นนะครับผู้สมัครเท่านั้นที่จะ ต้องแจ้งนะครับอันนี้ผู้ช่วยหาเสียงก็โพสต์แล้วก็ระบุ ชื่อผู้โพสต์ระบุวันเดือนปีที่โพสต์นะครับนะโพสต์ไปนะครับอันนี้ฉะนั้นผู้ช่วยหาเสียงไม่ต้องมาแจ้งนะครับ